สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของการการทำ Live Migration นะครับ Live Migration ก็คือจะเป็นการย้ายตัว วี เอ็ม จากโหนดหนึ่งนะครับ โหนด พี วี อี หนึ่ง ไปยังโหนดอื่นนะครับผม ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองในแต่ละโหนดตรงนี้ของเราก็จะมีในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์เนาะนะครับ ถ้าเกิดเรานำไปใช้งานจริงก็จะเป็นในส่วนของภาพแบบนี้นะครับผม อันนี้ครับ อันนี้เราจะมีตัวเครื่อง Physical Server มีอยู่ สาม เครื่อง แล้วก็ในส่วนของตัวตัวเครื่องนี้นะครับ เครื่องแรกก็ติดตั้งตัว Proxmox ตัวนี้ ตัวนี้ผมมีการกำหนดว่าเป็น พี วี อี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น พี วี อี สอง พี วี อี สาม พี วี อี พี วี อี สาม ตรงตรงชื่อตรงนี้เราเนี่ยพวกนี้นะครับ อันนี้เราสามารถกำหนดชื่อเองได้ ซึ่งในส่วนของ สาม ส่วนนี้ผมได้มีการทำเป็นคลัสเตอร์กันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโหนดแรกนะครับ Proxmox เขาจะจะเรียกศัพท์เนาะนะครับ เขาจะเรียกว่าโหนดนะครับผมเนาะ โหนดหนึ่งหรือว่าเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นต้นนะ คราวนี้ในส่วนของโหนดแรกโหนดนี้ผมได้มีการติดตั้งตัว Guest วี เอ็ม นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นตัวตัวนี้นะครับ วี เอ็ม วี เอ็ม ไอ ดี นะครับ แล้วก็จะมีเลข ไอ ดี คือ หนึ่งศูนย์สอง ตรงนี้ ต่อไปเราจะมาดูกันนะครับ อันนี้ผมขอแบบอาจจะขอลัดนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะย้ายตัว Guest วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ไปยังที่โหนดที่ สาม แล้วกันนะครับ โหนดนี้ พี วี สาม ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดเราย้ายตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของตรงนี้เอง ตัว Guest นี้ถามว่าเราต้อง shutdown หรือว่าต้องปิดหรือเปล่าก่อนย้าย ไม่จำเป็นต้องปิดนะครับผม เราเราทำงานอยู่ หรือว่าระบบนี้เป็นระบบ User ใช้งานอยู่ก็ยังคงใช้งานได้ปกติ หรือว่าถ้าเกิดเราเข้ามาใช้งานอะไรที่ระบบนี้ที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เราก็ทำงานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็เราก็ทำการย้ายนะครับ ซึ่งไม่กระทบใดๆนะครับผม อันนี้คือเป็นการย้ายแบบ online นะครับผม การย้ายแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการ Live Migration นะครับผม Live Migration อาจจะ slow นิดหนึ่งนะครับผมขออภัยนะครับ คราวนี้ในส่วนของเจ้า วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ของผมที่ได้มีการมีการกำหนดไว้เนาะนะครับ ตัวนี้ วี เอ็ม นี้คือเป็น Ubuntu แล้วก็มีการกำหนดดิสไว้เป็น เจ็ดสิบ กิกนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาย้ายนานเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของ Bandwidth ด้วยนะ Network ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอะไรเอ่ย Type Storage ด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าเราจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมขอเปิดไว้เป็น สอง หน้าเลยนะครับ ผมก็เป็น สอง หน้าจอนะครับ เพื่อให้ทุกท่านจะได้เห็นภาพเนาะนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าเดียวกันนะนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านสังเกตที่โหนดที่ สาม นะครับผม เราก็จะเห็นตัว วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ย้ายมาที่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ เราก็เพียงคลิกขวาแบบนี้นะครับ เราก็เลือก Migrate นะครับ แล้วตรงนี้ให้เราสังเกตนิดนึงนะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าอยู่ในโหมดของการ online นั่นความหมายก็คือว่าถ้าเกิดเรามีการมีการย้าย Guest วี เอ็ม ตรงนี้นะครับ เขาก็จะย้ายไปเลยนะครับ ก็โดยที่ Guest วี เอ็ม ตรงนี้ไม่มีการปิดเครื่องแต่อย่างใดนะครับ ก็ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นย้ายแบบ online นะครับ เขาก็จะมีโหมดตรงนี้โชว์หรือแสดงให้เราดูนะครับ ถ้าเกิดใครจะย้ายแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูในส่วนของการย้ายแบบออฟไลน์ ก็คือความหมายคือเราจะมีการปิด Guest วี เอ็ม ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ทำการ migrate ไปอีกโหนดหนึ่งนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็น migrate นั่นเองนะครับ migration นะครับอ่ะมาดูในส่วนของ Live Migration กันนิดนึงนะครับ ตรงนี้เรานะครับ เมื่อเรามีการคลิกขวาเลือก migrate เรียบร้อยแล้ว ให้เรามาดูในส่วนของ target node ตรงนี้นะครับ ความหมายก็คือ ตรงนี้ผมจะเอา Guest วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ย้ายไปอย่างโหนดที่ สาม นะครับ ก็คือโหนด พี วี อี สาม ตรงนี้ที่ผมได้มีการตั้งชื่อ ก็ชื่อชื่อ พี วี อี สาม นะ แล้วก็ตรงนี้ target ตรงนี้ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เขาก็จะมี สอง กับ สาม นะครับ ก่อนที่เราจะย้ายไปนะครับ เราต้องดูเครื่องปลายทางกันนิดหนึ่งนะครับว่า Memory เหลือเท่าไหร่ ซี พี ยู เท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆนะนะครับ ตรงนี้เราก็กดเลือกได้เลย ผมก็ทำการ migrate เลยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านดูไปพร้อมกันเลยนะ กดเลยครับ ดูตรงนี้เลยนะครับผม ตอนนี้เขากำลัง migrate นะครับ ดูตรงนี้ด้านขวามือเลยนะครับมามาไม่นานครับผม ไม่ไม่ถึงนาทีนะครับ อ่าแต่ตอนแต่ตอนย้ายก็ อาจจะมี refresh นิดหนึ่งเนาะนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ bandwidth เนาะนะครับผมนะอันนี้ก็สรุปมาแล้วนะครับ ตอนนี้ตัว วี เอ็ม สอง นะครับของเรา หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้ได้มีการย้ายมาที่ พี วี อี สาม เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ก็ถ้าเกิดเราดูจากทางตรงนี้เนาะบอกว่า พี วี อี หนึ่ง ย้าย วี เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง มาที่ พี วี อี สาม นะครับ ก็ใช้เวลานะครับ ตรงนี้อ่ะตรงนี้เราดูนิดนึงเนาะตรงนี้ก็ทางโอเคก็คือเรียบร้อยแล้วไม่มี error อะไรนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้เรานะครับผมแล้วก็ในส่วนของ status ตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่าเราใช้เวลาในการ migrate ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลา ห้าสิบเอ็ดจุดสอง วินาทีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาย้ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายกลับไปที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมปิดได้เลย แล้วก็ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ พี วี อี สาม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะย้ายกลับนะ ย้ายกลับก็คลิกขวาได้เลยนะครับ อ่าโอเค โทษทีนะ ตรงนี้ก็คลิกขวาได้เลย แล้วก็เลือก migrate คลิกแล้วก็เลือกไปเป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งแล้วดูเวลานะครับ พอย้ายกลับนะครับจะเร็ว จะเร็วกว่าเนาะนะครับ ปึ๊บสักครู่นะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะว่าเร็วกว่าจริงหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับผมก็ย้ายไปที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลา ทั้งสิ้น status ตรงนี้ ใช้เวลาไปประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ วินาทีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวย้ายมาที่ สาม เหมือนเดิมนะนะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาเหมือนเดิม อีกรอบหนึ่งนะครับทำซ้ำดูว่าจะใช้เวลา เท่าเดิมหรือเปล่านะ ตรงนี้ migrate ครับ น่าจะใช้เวลาเร็วกว่าเดิม น่าจะเร็วกว่าเดิมนะครับตรงนี้ เรียบร้อยครับผม รอบสองใช้เวลา สิบสามจุดเก้า วินาทีนั่นเองนะครับผมแต่ก็ จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ Live Migration นะครับ ก็เป็นการย้ายตัว วี เอ็ม ของเรานะครับจากโหนดหนึ่งนะครับที่เขาอยู่ในโหนดโหนดหนึ่งนะครับไปยังอีกโหนดหนึ่งนะครับในเคสกรณีที่ เครื่องตัวโหนดดังกล่าวที่เราจะจะย้าย Guest วี เอ็ม ตรงนี้นะครับ เราต้องการเราอาจจะไปเพิ่มแรมหรือการสมมติว่าฮาร์ดวงฮาร์ดแวร์เสียอะไรก็ตามเนาะนะครับ หรือว่าเราเราต้องการดูฮาร์ดแวร์หรืออะไรก็ตามเนาะแต่ว่าถ้าเกิด ในกรณีเคสถ้าว่าตัวฮาร์ดแวร์มีปัญหาและมี guest run งานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหลักการของ เอช เอ นะครับ ก็คือเราก็สามารถทำได้เนาะนะครับ ก็คือถ้าเกิด เครื่องโหนดสามตัวนี้นะครับมีการ down ตัว guest นี้ก็คือจะย้ายไปทันทีเลยนะครับผมแต่ว่าเราต้องมีการไปกำหนดค่าอะไรเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผมเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ Live Migration นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้เรียนรู้ได้นำในส่วนของเจ้าตัว Proxmox มาใช้งานจริงในองค์กรของท่านนะครับเพื่อลดในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับมากมายนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครยังกังวลใจอยู่นะครับตรงนี้ก็สามารถติดต่อทางเราได้นะครับก็ติดต่อที่เซลล์ของเราเลยนะครับผมติดต่อที่เซลล์อีเมลนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ไอทีเทรนนิ่ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็สามารถส่งรายละเอียดได้นะครับผมเผื่อว่าต้องการที่จะจะ migrate ตัว VMware เนอะนะครับมาเป็นตัว Proxmox นะครับก็ท่านอาจจะส่งทีมงานมาเรียนรู้กับเรานะครับหรือจะให้ทางเราไปไป training ที่ออฟฟิศของท่านก็ได้นะครับผมแล้วก็หลังจาก train เสร็จนะครับก็พาขึ้นระบบเลยนะครับผมหรืออยู่ที่ความพร้อมของทางลูกค้าด้วยนะครับว่าพร้อมที่จะขึ้นระบบเมื่อไหร่นะครับเราก็จะจะเข้าไปช่วยนะครับเอ่อเข้าไปดูแลนะครับก็เข้าไปแนะนำเข้าไปดูนะครับหนึ่งวันเนาะนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระยะเวลาเรียนก็ใช้เวลาห้าวันเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมที่เพจของเรานะครับหรือติดติดตามที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่า ไอ ที Training นะครับหรือจะคุยทาง ไลน์ ก็ได้นะครับอันนี้คุยสดเลยนะครับ @linux นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม